สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กิ๊กอินเมกา นะคะ วันนี้ทักทายกันยามดึกนิดนึงนะคะ ทุกคนตอนนี้เกือบจะ3 ทุ่มแล้วนะคะ ก็2 ทุ่ม 58 นาที ตอนนี้กิ๊กเพิ่งนึกได้นะคะ ทุกคนว่ากิ๊กต้องการเต็นท์ที่จะไปแคมป์กับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้กิ๊กจะพาทุกคนไปซื้อเต็นท์นะคะ แล้วก็จะพาน้องหมาไปด้วยเนาะเพราะว่าแอดดี้เนี่ยร้องลั่นบ้านเลยนะคะ ทุกคนนางเบื่อนะคะ Eddie, are you bored? You wanna go outside? You wanna go outside? Let's go. Come on. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ แอดดี้แก่แล้วนะคะทุกคนกระโดดขึ้นรถไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราออกไปเที่ยวกลางดึกกันนะคะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick in America.
เย้ good job. ไปค่ะ แอดดี้นะคะ วันนี้แอดดี้มาที่ Lowe's นะคะทุกคน และนี่ก็คือสถานที่ที่ขายของทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านนะคะ แล้วกิ๊กก็หวังว่าเขาจะมีเต็นท์ด้วย เพราะว่าที่ตัดสินใจมาที่นี่เนี่ย เพราะว่าน้องหมาเข้าได้นะคะ แล้วแอดดี้เนี่ยไม่ได้ไปเดินเล่นก็เลย ถือโอกาสพาแอดดี้มาเดินเล่นในห้างนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงฮาโลวีนแล้วนะคะ ก็มีการขายฟักทอง ขายอุปกรณ์ตกแต่งอะไรมากมายแล้ว มาดูกันว่าแอดดี้จะทำตัวยังไงนะคะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกของนางเลยนะ Hi, how do you feel? It's your first time in here, Eddie. อ้าวลื่นกลิ่นมันแปลกๆใช่ไหมหนู
We actually don't have any tents. Look for any specific item? Six. Got camping chairs and such down there.
Okay.
And then the aisles adjacent.
เดี๋ยวเร็วๆนี้กิ๊กจะพาทุกคนไปแคมป์นะคะ ก็มีเพื่อนๆคนไทยของกิ๊กแล้วก็สามีนะคะ เขาก็จะพากันไปแคมป์ที่ Hot Spring เป็นที่ที่มีทั้งแม่น้ำแล้วก็มีทั้งบ่อน้ำพุร้อนนะคะทุกคน และเราก็จะไปแคมป์อยู่เป็นเวลาประมาณ 3 คืนได้เลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะทำวิดีโอมาให้ทุกคนดูยาวๆเพลินๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็จะหายไปจาก YouTube ประมาณ 3 วันนะคะ เนื่องจากว่าจะไม่มีสัญญาณเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้พนักงานบอกว่าที่นี่ไม่ขายเต็นท์แล้วนะคะทุกคน ก็ตามนั้นค่ะ วันนี้ก็คงจะไม่ได้เต็นท์นะคะ แต่ว่ากิ๊กได้นี่มาค่ะทุกคน เป็นถุงมือที่ช่วยกำจัดขนนะคะ เวลาที่สวมถุงมือแล้วก็ลูบไล้ไปตามตัวของน้องหมาเนี่ย เดี๋ยวขนเขาก็จะหลุดออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปลองดูนะคะทุกคน
Eddie. Shut the bad boy.
There you go.
Isn't that expensive?
What do we do if Addie poops in here?
We run.
<laughs> Oh, wow, I love it. I can just sit here.
Yeah, and it kind of rocks you back and forth by itself.
Yeah.
That scared me.
Yeah, that scared me too. ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน3 ทุ่มกว่าๆแล้ว ที่นี่ปิด4 ทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน อ๋อ
They have them over there.
Check out. Yeah, she has
Mm.
Eddie's gonna get a treat. You're such a good girl.
How does she know that? How does she know that the cashier has tea treats?
She knows that the people behind the counter have food usually. You hungry?
What a smart girl.
I found them. I found them. And you get two for being patient. Oh my goodness.
So cute.
No.
Come on, Addie.
Next time, you gotta come in and see us again. You gotta come see us again.
Addie dog. <laughs>
Thank you. Have a good night.
Good girl, you got treat.
I know.
No.
She's gonna say bye. She's gonna say bye. Aww.
You're so sweet.
Okay, let's go.
Alrighty. Yep.
All right, say goodbye to Lowe, Addie. Addie's first time at Lowe's.
We got everything we needed.
But we didn't get anything we wanted. <laughs>
Yep, exactly. That's life.
But today วันนี้เราได้พาทุกคนมาดู Lowe's นะคะ แล้วก็พาทุกคนมาดูแอดดี้ด้วยว่าครั้งแรกของแอดดี้ที่ Lowe's เป็นยังไงนะคะ วันนี้นางมีความสุขมากๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าก่อนกลับนางได้ขนมจากแคชเชียร์ด้วย ซึ่งนางฉลาดมาก นางรู้นะคะว่าแคชเชียร์จะให้ขนมนางก็รีบปีนเคาน์เตอร์เลย ซึ่งปกตินางไม่ทำนะคะ ไทเลอร์บอกว่าแอดดี้รู้ว่าคนที่ยืนหลังเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีของกินเสมอ เพราะว่านางคิดว่าคนที่ทำอาหารหรือว่าขายของเนี่ยเขามีขนมมีของกินนะคะ นางเห็นเคาน์เตอร์นางก็เลยปีนนะทุกคน <laughs> ตลกมากเลยอ่ะ โอเค เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้เนาะ เป็นวิดีโอสั้นๆที่กิ๊กอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนดูนะคะ หลายคนเนี่ยได้คอมเมนต์มาว่าให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับน้องหมาเนาะ วันนี้กิ๊กก็ได้ทำให้แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กิ๊กด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บายบายเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
Okay. Bunny.